สวัสดีครับผมเจอกับน้องเมก้า แฟมมิลี่ ทีวีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาทำอะไรครับน้องเมก้า นี่เนี่ยเราซื้อรถบังคับมาสองคันโอ้วันนี้เนี่ย เราเป็นรถคันใหญ่เลยรอบนี้นะฮะรอบก่อนเราเล่นรถตีลังกาไปแล้วก็รถบังคับไป คือไม่เร้าใจเลยใช่ไหมน้องเมก้าใช่ไหมครับวันนี้เรามาเล่น รถบังคับแบบคันใหญ่ไปเลยแล้วก็นะฮะเราได้ทำสนามไว้แล้วเนี่ยฮะมาดูครับน้องเมก้า นี่สนามใช่ไหมน้องเมก้า โอ้เรามีเนินโอ้โหเหาะเหาะครับแล้วก็ทางนี้อีกครับ โอ้เราทำสนามไว้แล้วนะครับผม เหาะเลยครับเหาะไปเลยครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราเอารถบังคับไปเล่นกันใช่ไหมน้องเมก้าโอ้สุดยอดแน่เลยดูฮะสุดยอดมากรถนะครับโอ้โช้คอย่างดีเลยเห็นไหมฮะมีโช้คด้วยโอ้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 มีโช้คโอ้เอาน้องเมก้าลองกดดู ลองกดดูแรงไหม แรงไหมโอ้โหโอ้โหแรงมากแรงมากเอากดดูไปเอาเอาโอ้แรงแรงแรงอ่ะน้องเมก้าลองดูครับลองเล่นดู เล่นเป็นไหมบินไปเลยวันนี้นะครับ ไปเลยไปแล้วไปแล้วโอ้โหสุดยอดมากอ้าวติดขอนไม้โอ้โหถอยหลังถอยหลังเอาไป โอ้โหน้องเมก้าเล่นเซียนมากเลยโอ้เลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอเคครับเอาถอยหลังมา น้องเมก้าเซียนมากเลยตอนนี้
Run.
เมื่อวานเราฝึกซ้อมไปแล้วนะเอาบินเลยเอาติดถอยหลังถอยหลัง เอาบินเลย กดให้แรงเลยเอาถอยหลังถอยหลังก่อน ถอยหลังเอาเอา ความความความ เก็บสายไฟให้ดีก่อน ความเลยเอาโอเคเอาแรงๆเลยไป กดแรงๆเลยโอ้ยบินแล้วเอากดแรงๆโอ้ยสุดยอดโอ้ยเลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้วโอ้ยสุดยอดมันมากเลยรถแรงมากเลยวันนี้ โอ้โหบินบินบิน เอาเลี้ยวหัวเลี้ยวหัวถอยหลัง รถแรงมากเลย <laughs> ถอยหลัง สุดยอดเอาไปบินเลย โอ้โหโอ้โหโอ้ รถแรงมากเลย น้องเมก้าเล่นเซียนมากเลย ไป ไปเลย ถอยหลัง โอ้โหสุดยอด เอา มันไม่ไปเลยเอายกล้อ ถอยหลังเลี้ยวหัว เออ สุดยอด รถแรงมากเลย เอาบินมาบินมาเลี้ยวหัวมาเลี้ยวหัวมาเลี้ยวหัวมาบินฝั่งนี้เลย เอาเลยแรงๆเลย โอ้ย เอาบิน โอ้กดแรงๆแล้วบินโอ้ยยกล้อ สุดยอด เอาเลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมา โอ้ไปไหนแล้วเมกา เอ้าชน ติดสายฟ้าแล้วเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เว้ยเอาเอาเหาะมาเลยเหาะมาเลย รถแรงมากเลยน้องเมก้าควบคุมไม่อยู่เลยเอาบินมา เว้ย โอ้ยโอ้ย ความชน เมก้าถูกใจเมก้าถูกใจอ้าวไปต่อแรงๆเลยบินบินโอ้โห บินยอดมาก ยอดจริงๆเลย เอาชนคนชนคน เอาชนตัวเอง เอามาเลยมาเลยมาเลย รถแรงรถแรงไปเลยว้าวอย่างไรอย่างไร ความความเลย เอาบินบินอันเนี้ยกดแรงๆเลยโว้ยบินอย่างไรอย่างไรอย่างไร โอ้โหรถแรงรถแรงแรงแรงมากเลยนะครับรถนี้ซื้อมาราคาราคาไม่แพงนะสองพัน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 บาท สองพันหนึ่งพันเก้าร้อยบาทรวมส่งรวมอะไรนะนะครับ รถแรงมากเลยนะครับ แล้วก็แบตหมดช้ามากนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยให้น้องเมก้าทดลองเล่นนะกว่าจะหมดโอ้แบตทนมากเลยไปเลยยกล้อเลย บินเอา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  แล้วก็รถก็ทนทานมากเลย โอ้ยโอ้ยติดเก้าอี้ ไปไปเอาติดเก้าอี้วะ หมดแล้ว เอาไปอย่าถอยหลัง มันดิ้นมันดิ้น เอาไป บินบินยกล้อว้าวว้าวลอย สุดยอดมันจริงๆอ๋อตีลังกา รถตีลังกานี่แหละรถตีลังกาเอาทำไมดิทำไมดิกดไปหน้าใหม่ดิ โอ้โห ตีลังกาจริงๆแล้วเนี่ย เอาบินไปเลย เอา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  ถึกใจเมกา โอ้ยกล้อยกล้อยกล้อ คว่ำตลอดเลยรถมันแรงเกิน ไป เอาบิน เอา เลี้ยวหัวด้วย ไป ความกระจายไม่กล้าเล่นความกระจายแล้ว เออสุดยอดจริงอ้าว ไป ติด โอ้ย โอ้ยบินบินโอ้ยชนเองชนตัวเอง ชนตัวเอง เออ เอาความอีกแล้ว ความตลอด คือรถทนมากเลยนะเล่นยังไงแล้วก็ไม่พังอ่ะ เออ โอ้ดูแล้วว้า ความ อ้าวไม่กล้าเล่นให้ดีไปเลยรอบนี้ไป เอาชน เอาไป โอ้โหแรงแรงอ่ะแรงมากแรงมากบอกให้ขอบอกเลยแรงมากโอ้ย บินเลยโอ้ยรอรอรอ ไป อ๋อตีลังกาอีกแล้ว ตีลังกา เอา บินเลยรอบนี้บินเลยบินตรงนี้เลย เอา เอาบินเลย โอ้โห แรงเกิน รถแรงเกิน เอามาเลย โอ้ยเหาะเหาะเหาะ เอาไป ความอีกแล้ว สนุกจริง มันไหมเมกา เอาบินเลย เอ้ยเอ้ย ชนถังขยะ จนต้นไม้บินเข้าต้นไม้เลย เอาเอาเหาะมาใหม่เหาะเหาะมาใหม่เลย เอาเอาติดต้นไม้ติดติดต้นไม้ออกก่อน เอาออกก่อนตั้งก่อน ตั้งก่อน ออกไหม ติดเข้าไปในนู่น ทำไมมันติดแบบนี้ล่ะเอา พันอยู่แล้วติดอยู่แล้ว มันมัดติดอยู่แล้ว กันไกลเลยเหรอ
กัดกะละ
เอาออกได้มั้งไม่ลองเอากันไกลเดี๋ยว
ไหลไหลไหล
อืมขาดแล้ว เฮ้ยมันพันยังไงวะ ไม่กล้า
เอาเบลลบาบลีดมา
ติดอยู่แล้วฮะ
แม่พาต้นไม้ไปด้วยเลย
เอา เบรดมา
พาต้นไม้ไปด้วยเลย
เฮ้ยมันมันติดยังไงไหมกะพาต้นไม้ไปด้วยไหมกะ
เออ
เอาเบรดมา อ่ะออกแล้วออกแล้ว
เอาแบบเบดมา
ออกแล้วออกแล้ว โอ้โหติดอย่างนี้เลยเนาะ แล้วออกยังไง
เอามาน้องเก็บ
ออกออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว
ขึ้นต้นไม้เลย
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเอา บินมาเลย เอา ตาย แบบนี้ตายเลยโอ้ติดแล้ว ติดทรายแล้ว ติดทรายแล้ววิ่งไม่ไปแล้วติดทรายติดทรายติดทรายไม่ไป โอเค ไป โอ้รถพี่แรงเกิน เอาไป บินบิน นี่ เอาเอาเอาบิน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  ว้า สุดยอดจริง เอา เอา โคตรทนเลยรถนี้ เล่นให้ตายก็ไม่พัง ไป เอาชนอีกแล้วไป สนุกเมกาแล้ว ครับไปบิน อ๋อ เมก้าไปยกไหน คว่ำ เร็ว ของเมก้าอยู่ไหนไปเอามาไล่มา ยกเลย โอ้ยบินบินดีเลย รถแรงมาก โอ้บิน บินอย่างดีเลย บินบิน บินบินนะครับโอ้โหบิน นี่ครับมินิโมเดล บิน มันเลยครับ เมก้า ความอีกแล้ว เมก้าเมก้ามันขึ้นไม่ได้แล้วเร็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 ว แล้วของเมก้ามาเล่นกับปั๊บเลย มันมากเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวดูนะ มา บิน เมก้า ปั๊บอีกแล้ว เมก้ายกของป้าก่อน เมก้ายกของป้าด้วย ไปมาไล่กัน มาเลยตามมาตามมาขับเบาๆมาเลยขับเบาๆมาขับเบาๆมาขับเบาๆมาเอาเลี้ยวหัวเลี้ยวหัวเลี้ยวหัว เฮ้ย ไปกล้าพังมั่งตามมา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  นี่ตามมานี่ตามมานี่เมก้าเมก้า เอาความอีกแล้วเมก้า ไปยกหน่อย ความหงายเหียบอยู่แล้วไปดูไปนู่น เมก้าก็เซียนเกิน เล่นอะไรล่ะเมก้า ติดล้อติดล้อติดล้อเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยว อืมติดอยู่ในนี้เลย ติดล้อเลยเอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยหลังได้ไหม
เอา เอารถก็เป็นกู ไปขึ้นเนินดีกว่าไป
กด อ้าวไม่ได้นี่ไม่ได้กด
ไม่กล้าเล่นอย่างนี้สนุกกว่านี่ไม่กล้าเนี่ย วิ่งเหาะเนินเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บิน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  รถมันแรงอ่ะคุมไม่อยู่ เนี่ยเมก้ามันมากเลยเรื่องนี้ ของเมก้าไงเงือบเร็วมายกที เมก้าตามป้ามานี่ นี่เมก้าเล่นเล่นไปนี่เห็นว่า นี่ฝนก็ตกแล้ว นู่นของป้า นู่นของน้องอยู่นู่น อืมเอ้ยมันเลย เอา เดี๋ยวกลับมาฝนตกแล้วเมก้า เอาเอาของเมก้าทำไมมันบ้าคลั่งขนาดนั้น
ใจก็ไม่
ทำไมมันบ้าคลั่งอะของเมก้า ไป อืมเราบินต่อ อืม มันมันมัน มันมันมันดี ใครอยากได้รถนะครับผมราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผมติดต่อมาทาง อ่าช่องช่อง YouTube ได้เลยนะครับผมบอกว่าอยากได้รถนะฮะ แต่แต่ช้าหน่อยนะฮะกับการส่งเนาะ ผมสั่งมาประมาณเจ็ดวันกว่าจะได้สินค้า อืมบินสุดยอดมาก อืมมันอยู่ ไม่กล้านั่นเลยเอา ความไม่กล้ายกหน่อย เอาเอาเอาของไม่กล้าบ้าคลั่งอีกแล้ว เมก้าบ้าคลั่งตลอดเลย นี่นี่เมก้านี่นี่เมก้าของป้ามาแล้ว เมก้าบ้าคลั่งอีกแล้ว พังแล้วมั้ง เล่นเก่งมากเลยเมก้า ของเมก้าเล่นจนบ้าคลั่ง ไหนนะเมก้า เมก้าบ้าคลั่งตลอดเลย ทำไมมันบ้าคลั่งขนาดนั้นของเมก้า ติดอยู่แล้วใช่ไหม ติดอยู่แล้วใช่ไหม เอาไปไปเหาะเนินดีกว่า เมก้าเหาะเนินดีกว่าไป เมก้าเอาออกมาไปเหาะเนินดีกว่าไป เอารถออกมา ไหนของเมก้าพังแล้วเบื่อนะ ไหนดูดินี่หักแล้ว นี่ของเมก้าพังแล้ว นี่เรียบร้อยครับหักเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก่อนเมก้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หยุดก่อน ของเมก้าพังเรียบร้อยครับ <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปซ่อมไปซ่อมรถของเมก้านะเพราะว่ามันมีอะไรอยู่นะครับมีอะไรอยู่ ซื้อมาอันนี้พังเลยนะฮะไปเมก้านะครับเดี๋ยวก็ขอลา คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะของน้องเมก้าก็ พังเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะนี่เล่น เมก้าไปไหน bye bye ก่อน อ๋อทิชชู่เหรอไปเดี๋ยวลาลาก่อนลาคลิปก่อนไปเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราไปซ่อมนะอ่าวันนี้นะฮะผมก็ฝากลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับผมกับรถบังคับของน้องเมก้านะฮะสนุกมากเลยวันนี้นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง Mega Family ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปซ่อมรถก่อนนะครับผม bye bye ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม bye bye ครับ